สวัสดีวันอาทิตย์นะครับเอ่อวันนี้ผมมาอยู่ เค เอฟ ซี ฮะอยู่กับพ่อแม่นะครับนี่ป๊าป๊า เป็นไงครับพรุ่งนี้ทำงานแล้วฮะหยุดยาวมาห้าวัน
ป้าเอาถาดหรอ ใช่พรุ่งนี้ต้องทำงานแล้ว
รู้สึกไง
ก็กลับเข้าสู่ปกติ มันหยุดยาวก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นนะ ก็รู้สึกดี
แต่ส่วนคุณนะครับ
พรุ่งนี้ทำงานเหรอ ก็ ก็เตรียมตัวแล้ว ก็ทำงานมาสามสิบปีแล้ว เป็นเรื่องปกติมากเลยทำงานนี่
<laughs> เออตอนนี้ผมกลับมาถึงบ้านนะฮะ พี่กันกำลัง เก็บของ เพื่อที่จะเดินทางกลับสระบุรีไปทำงานต่อนะครับ
ไม่ใช่เหรอลูกตกลง สีขาวแล้วก็ไม่เอาใหญ่สุดแล้วเนี่ย
นี่ฮะ กำลังเคร่งเครียดกับแม่นะฮะ
ไม่มีลูก
เครียดอะไรคุณ
โอ้แม่คิดทุกเรื่องแหละเอา เรียกกันหัวก็ไม่เอา
เป็นไงครับจะได้กลับไปทำงานแล้วครับ
เนี่ยสองอันนี่ นี่เกงในใครอีกนี่
เอ้ยหยุดได้แล้วคุณคุณ คุณพันทิพย์ว่าหยุดหยุดได้แล้วครับคุณพันทิพย์
นั่นเลยอ่ะ
โอ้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  ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมจะไปนั่ง ไปดูไอ้พวกนั้นไอ้พวกเพื่อนผมนะครับนั่งกินชาบูนะผมจะไม่กินนะฮะ ไปนั่งเป็นเพื่อน ยังไงก็ เจอกันเว้ย เจอกันเว้ย นานเลยดิ ไปครับ
โอ้นี่มันเก้าโมงเองอ่ะ
และผมก็กลับมาที่บ้านแล้วนะฮะเป็นการไปนั่งคุยกับเพื่อนเฉยๆครับ
แม่ดีใจกลับมาแล้วไม่ดึกมาก
วันนี้สี่ทุ่มครึ่งนะครับก็ดูละครไปฮะ
อืม
ก็วันนี้ผมคงไม่ทำอะไรนะครับ อยู่ชุมพรก็ทำ อะไรไม่ได้มากอ่ะ ใช่ไหม อยู่ชุมพรทำอะไรไม่ค่อยได้ครับ
ช่วยร้านดิ
เพราะ ฮะ
ช่วยที่ร้าน
ก็พรุ่งนี้ไปช่วย โอเคครับพรุ่งนี้ผมก็ไม่มีแผนจะไปไหนนะฮะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหน ก็ไปทำงานช่วยร้านที่บ้านนะฮะ ส่วนคุณแม่เขาจะไปทำงานของเขา เออนี่ฮะ ป้ายนี้เนี่ย เป็นป้ายตอนตั้งแต่ตอนที่อังกฤษอยู่ประมาณมสามมสี่เลยอะ
เฮ้ยเอาสามมสี่ได้ไงเด็กๆเลยประถม
ใช่ครับ ประถมเลยฮะแม่จะเขียนป้ายเตือนครับทุกคนรับผิดชอบเรื่องยาทุกวัน คือช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่อ่า เป็นภูมิแพ้กันทั้งบ้านเลยครับลูกๆเสื้อผ้าเอาเข้าตู้ทุกวันด้วยครับทำการบ้านกวาดบ้านเท่านี้แหละบ้านจะสงบ
เสื้อผ้า กรอกน้ำ กรอกน้ำ
<laughs> บ้านจะสงบ ช่วง ช่วงนั้นเป็นยังไงอะ
<laughs> เพราะว่ามันมันวุ่นวายไงไม่ทำกันแล้วแม่ก็ต้องแบบเรียกคนโน้นคนนี้มาทำอะไรเงี้ยเพราะงั้นถ้าทุกคนรู้หน้าที่ตัวเองนะ ใครมีหน้าที่อะไรก็ทำไปมันก็จะไม่ต้องดูดาวว่ากล่าวไง
อืม นี่ฮะเตรียมชุดนักเรียนลูกเสือ
เออ
ชุดพละด้วยนะอะไรประมาณนี้แหละคนหล่อแล้วก็รูปแม่ต่อยนะฮะ
เออ <laughs>
<laughs> อันนี้ก็เป็น ใครวาดก็ไม่รู้นะ
อันนี้แม่อันนี้น้องเกด
อันนี้ผมจำได้เลยผมวาดครับ อาร์ พี จี อย่าฆ่าเด็กนะ ยิงแน่
เออ
ประมาณว่าไอเนี่ยเป็นคนโรคจิตฮะกำลังจะฆ่าเด็ก
อ่านี่ค่ะเด็กคนนี้
จะกำลังจะฆ่าเด็กคนนี้นะฮะอันนี้ก็เลยบอกว่าอย่าฆ่าเด็กสุดท้ายมันก็ฟันนะครับฉึกฉึก
อืม
ตาย <laughs> อันนี้ก็เลยยิงไปนะฮะ
ตอนประถมเนี่ย
ตอนนั้นก็ไม่รู้จะคิดอะไรเหมือนกันนะครับเออกลับมาอ่านนี่มันก็ฮานะ ไม่ลบเลยนะ ลบไม่ออกแล้วผมว่า โอเคครับยังไงวันนี้ผมก็คงไม่ทำอะไรแล้วฮะ เจอกันพรุ่งนี้นะครับขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีบาย รักรักพบแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากวัน